Let me take you on this ride, no need to be shy, girl. We in the air to
สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีมังกรกับดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคมนะครับมาดูกันว่าเดือนมกราคมนี้ มีอะไร รอชาวราศีมังกรอยู่นะฮะ <coughs> ดึงพลังงานจากอดีตปัจจุบัน อนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับผม <coughs> ปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะชาวราศีมังกรมาดูซิว่ามีอะไรรอคุณอยู่ในเดือนมกรานี้นะครับ ชาวราศีมังกรนะฮะ <coughs> โอเค เดือนมกราคมนี้ อ๋อฮะ โอ้ โอเค ชาวราศี มังกรนะครับในเดือนมกราคมนี้ผมเห็นพลังงานหลายๆอย่างที่เป็นข่าวดีของคุณที่เป็นแนวโน้มที่ดีของคุณนะฮะเริ่มที่พลังงาน <coughs> ในอดีตของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ตัวคุณเอง ประสบความสำเร็จนะฮะในหลายๆส่วนแล้วก็ประสบความล้มเหลวในหลายๆส่วนพร้อมๆกันนะฮะผมคิดว่าคุณเองได้ประสบการณ์แล้วคุณเองก็กอบเกี่ยวสิ่งที่คุณเองรู้ว่าคุณ ดีหรือว่าถนัด ในส่วนไหนแล้วคุณเองก็ได้เรียนรู้กับสิ่งที่คุณเองผิดพลาดไปนะฮะเพราะว่าดูสิ เนี่ยคุณเองได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจาก <coughs> ในเดือนที่ผ่านๆมานะครับพลังงานในอดีตแล้วคุณเองสามารถพลิกสถานการณ์ชาวราศีมังกรบางส่วนเนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์ที่ตกเป็นรองให้กลายมาเป็นผู้นำได้ให้กลายเป็นคนที่ ขึ้นมาอยู่ในเวทีขึ้นมาอยู่ใน หลายๆส่วนของคุณนะฮะ ซึ่งมันอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้แต่ผมเชื่อว่าคุณเองในเดือนที่แล้วอ่ะเป็นเดือนที่คุณเองพลิกสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองพยายามแก้ไขสถานการณ์นะฮะแล้วก็มีหลายส่วนของพวกคุณเองเนี่ยรอบางอย่างให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้น รอคำตอบ <coughs> รอคำตอบหรือรอผลลัพธ์บางอย่างให้มันเกิดขึ้นแล้วผมคิดว่าผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นบางส่วนแล้วบางส่วนก็คุณเองก็เอาไปแก้ไขถ้าเกิดมันไม่ได้ผลตามที่ต้องการนะฮะ พลังงานผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณดิวอยู่เนี่ยจะเป็น คล้ายๆจิ๊กซอว์เป็นตัวต่อเป็นสิ่งที่คุณเองจะเอาไปทำต่อได้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าใครอะไรยังไงนะฮะ โอเคใครอะไรยังไงสิ่งที่มันประสบความสำเร็จแล้วกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะออกมาเป็นในทิศทางของเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะฮะในเรื่องงานนะ เป็นไปได้ว่าตัวคุณเอง เคร่งหรือว่าโฟกัสอยู่ใน เรื่องงานของคุณ คราวนี้ โอเค ชัดเจนอยู่นะฮะ นี่ไง เนี่ย โอกาสของคุณครับประตูเปิดแล้วเนี่ย เป็นอากาศเป็นโอกาส เป็นโอกาสของคุณนะฮะประตูเปิดแล้วนะครับแล้วก็ ในสถานการณ์นี้อ๋อมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะฮะ เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะฮะหรือว่ามีการโยกย้ายในหน้าที่การงาน ผมรู้สึกว่า เป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่ดีแล้วผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ชาวราศีมังกรเนี่ยสามารถ เขาเรียกอะไรดีตักตวง <coughs> โอกาสตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะใคร จริงๆอยากรู้ว่าใครมากกว่าเดี๋ยว ถ้าเป็นใครนี้ ขอใช้เด็กนี้ ใครครับใคร <coughs> แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเองต่อสู้อยู่เนี่ยคุณต่อสู้เพื่อคนที่คุณรักคุณต่อสู้เพื่อความหมายของชีวิตของคุณเลย นะเป็นอะไรที่เป็นจุดที่สำคัญของคุณแล้วผมเชื่อว่าในเดือนมกราเนี้ยเป็นเดือนที่มันจะผลักดันสิ่งที่คุณเองได้ทำไว้ในอดีตเนี่ย ให้ต่อยอดออกไปนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูครับว่าสิ่งที่คุณเองดิวอยู่หรือคนที่คุณดิวอยู่เนี่ย เป็นราศีใดบ้างนะฮะ <coughs> ราศีไหนที่ทำและส่งเสริมคุณในอดีตหรือได้ผลลัพธ์หรือว่าเรียนรู้อ๋อโอเค ธนู โอเคมีธนูนะมีธนูมา มี พฤษภ เพื่อนคุณเจ้านายคุณนะฮะหรือว่า ลูกน้องคุณ กรกฎนะฮะโอเค เป็นคนที่ดีลอยู่ด้วยนะฮะเราจะมีผล ส่งผลต่อตัวคุณก็คือธนู พฤษภ แล้วก็ กรกฎ อ่ะคราวนี้เราจะเดินหน้าต่อในสถานการณ์นี้ในเดือนมกราเนี้ยเป็นยังไงครับเป็นยังไงในเดือนมกราเนี้ยเป็นยังไงเราจะต้อง เราจะไปดูสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมนะฮะของเดือนมกราหน่อยสำหรับ ชาวราศีมังกรนะ <coughs> ขอให้เป็นเรื่องงานที่ต่อยอด โอเค น่าสนใจครับอันนี้หมายถึงความหวังความฝันนะฮะเราไปดูว่าความหวังความฝันของคุณเป็นยังไงนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ happiness ในเดือนมกราเนี่ยผมเห็นภาพที่แบบคุณเองจะเจอสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นคนงาน สถานการณ์ ผมรู้สึกว่ามีสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่ตัวคุณเองจะเป็นจุดเด่นในเดือนมกราเนี้ย นะคุณเองจะเป็นจุดเด่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเดินหน้า ในความก้าวหน้าผมคิดว่าเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างเด่นนะในเดือนมกรานี้นะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเองmake money ด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหม นี่ คุณเอง make money เลยเนี่ยตรงตัวเลย <laughs> ผมรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ชาวราศีมังกรเป็นลักษณะที่ เหมือนเป็นช่วงที่ <coughs> มีเงินมีทรัพย์สินที่จัดการเนี่ยเข้ามาหลาย ๆ ทางหรือว่าการเงินจะคล่องตัวขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะยิ่งดีมากๆถ้าเกิดในเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยตัวคุณเองได้ลงทุนตัวคุณเองได้ เรียนรู้นะลงทุนก็ได้หรือว่าเรียนรู้อย่างเช่นไปศึกษาบางอย่างมาเพิ่มเติมแล้วก็สามารถปรับความรู้นั้นมาใช้ในหน้าที่การงานของคุณด้วยผมรู้สึกว่ามีหลายส่วนเลยที่ ราศีอื่นๆเนี่ย <coughs> จะค่อนข้างที่จะ อิจฉาคุณเลย นะทีนี้ เราดูพลังงานต่อในส่วนตรงนี้ผมคิดว่ามันจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะครับ หรือคนอายุน้อยกว่าคุณนะฮะอายุน้อยกว่าคุณ หรือ อาวุโสน้อยกว่าคุณก็ได้นะครับโอเคไหมเป็นลูกน้องหรือว่าเป็น รุ่นน้องก็ได้นะครับเขาทำไมเอ่ยเขาเข้ามาทำไม ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาเข้ามาทำไมนะฮะในเรื่องของงานหรือเรื่องของไอเดียเดี๋ยวไปดูซิว่าเขาจะเอาอะไรมาให้คุณนะฮะ โอเค เขาเอาอะไรมาให้คุณ ว้าว คนนี้นี่เหมือนกับเป็นอะไรอะเทพเจ้าปกปักรักษาตัวคุณเลยอะเขาก็เป็นมันก็ไม่เชิงเป็นขนาดนั้น แต่ว่าหมายถึงเป็นคนที่แบบคอยมาอุปถัมภ์มาช่วยเหลือคุณนะเขาบอกว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ย <coughs> คุณเอง โอเค คุณเองต้องเชื่อในระบบ คือคุณเองต้องเชื่อในระบบ หรือคุณเองจะต้องเชื่อในบุคคลคนนี้อย่างจริงๆว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แล้วก็คนคนนี้จะต้องเป็นคนที่เชื่อถือได้ด้วยนะฮะ <coughs> คนที่ผมบอกไปนะว่าเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณน่ะหรืออาวุโสน้อยกว่าคุณนะฮะเขาจะส่งไอเดียหรือเขาจะส่ง โอกาสอะไรมาบางอย่าง <coughs> แล้วคุณเองคิดว่าคุณเองต้องคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่สามารถทำได้และสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงด้วยนะครับ คือคุณเองต้องเชื่อ บางทีอาจจะเป็นลักษณะที่มีหลายๆส่วน ที่เขาอาจจะ มีคนไม่เชื่อเพราะว่าอาวุโสน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะฮะ หรือว่าถูกคัดค้านแล้วหรือว่าถูก เขาเรียกอะไรถูกปฏิเสธทั้งที่ยังไม่ได้ทดลองนะฮะ ผมคิดว่า ต้องระมัดระวังสำหรับการตัดสินใจด่วนสรุปแบบนั้น หรือว่าการตัดสินใจโดยที่ไม่ได้เห็นผลลัพธ์ แต่ว่าใช้ความรู้สึกตัดสินใจ คราวนี้ในเรื่องงานนะ อันนี้พูดถึงในเรื่องงานละ ในเรื่องงานเนี่ยจะมีเรื่องของความช่วยเหลือของคุณเข้ามา แล้วก็ จะมีคู่แข่งเข้ามา เพราะฉะนั้นให้ตัวคุณเองอ่ะมองในแง่บวกไว้นะครับผมเขาบอกว่าเนี่ย so stay positive ก็คือให้คุณเองคิดในแง่บวก คิดในแง่ที่เข้ามา คือคู่แข่งเนี่ยให้เอามาเป็น แรงบันดาลใจละกันนะครับ คือ <coughs> หลาย ๆ อย่างเนี่ยถ้าเกิดตัวคุณเองชนะได้แบบง่ายเกินไป มันก็ไม่คุ้มค่าหรือมันไม่ตื่นเต้น <laughs> เพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้จะมีคู่แข่ง แสดงว่าสิ่งที่คุณเองต้องการเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนต้องการ ซึ่งมันควรจะเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทุกคนนิยมนะฮะ โอเค แล้วก็ จะต้องเชื่อในกระบวนการนะผมรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยตัวคุณเองอาจจะ มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจไปก่อนไพ่ถึงบอกให้คุณเองระมัดระวังตรงนี้ก็คือ ก็ให้ค่อยค่อยพิจารณาไปเรื่อยๆ ดีไม่ดีเนี่ยให้ค่อยพิจารณา อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าอ๋อไอ้นี่เหรอไอ้นี่มันเด็กไอ้นี่มันด้อยประสบการณ์หรืออะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าสถานการณ์ในเดือนมกราจะเป็นลักษณะนั้นนะฮะ แล้วโอกาสที่ดีโอกาสที่คุณเองใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณเองต้องการเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมา อันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะ อ่ะดูอีกสักอันหนึ่งอันที่สอง โอเคผมรู้สึกว่าคนคนนี้จะถูก เขาเรียกปรามาสหรือว่าถูก ดูหมิ่นอ่ะถูกเขาเรียกอะไรถูก เหยียดหยามถูกลบหลู่ถูกเขาเรียกว่าถูกดูแคลนอ่ะแบบนั้นอ่ะหรือถูกเอาไปเมาส์บอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าคุณต้องเจอในสถานการณ์นั้นอ่ะ <laughs> ไพ่ใบนี้มันขึ้นอ่ะ บางอย่างมาอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะตัดสินใจบางอย่างจากรูปลักษณ์ภายนอกอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ แต่ว่านี่ครับ สถานการณ์เนี่ยคนคนนี้จะนำโชคมาให้คุณอ่ะ ผมไม่รู้นะ <laughs> คนคนนี้จะนำโชคมาให้คุณเขาบอกว่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย จะนำไปสู่ความมั่งคั่งนะครับผม will lead to abundance แล้วก็เรื่องของความสำเร็จ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะจะต้องเชื่อมั่นในโชคชะตาของตัวคุณนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นบางทีมันอาจจะเป็นไม่ใช่ทางเส้นตรงอย่างเดียวแล้วคุณเองมองว่าเฮ้ยมันจะได้เหรอมันจะใช่เหรอคุณเองจะรู้สึก ตั้งคำถามกับสิ่งที่ คุณจะทำหรือถูกแนะนำจากบุคคลเนี้ย ให้ทำเนี่ยคุณเองจะรู้สึกตั้งคำถามกับมันแต่ว่าผมคิดว่า อันที่หนึ่งไพ่บอกว่าให้ตัวคุณเองอ่ะเชื่อใจนะฮะและอันที่สองก็คือให้ตัวคุณเองเชื่อในโชคชะตาของตัวคุณเพราะบางอย่างเนี่ยคุณเองจะต้องไปไม่ใช่เส้นทางเส้นสายตรงอย่างเดียวคืออาจจะต้องไปแวะตรงนี้ต้องไปทำตรงนั้นแล้วจนถึงแล้วไปเจอโอกาสหรือไปเจอเส้นทางที่มัน ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในลักษณะนั้นนะครับผมแล้วก็ เปิดทัศนคติให้กว้างๆเนี่ยเขาบอกเลยว่า perspective อะฮะเป็นสิ่งสำคัญทัศนคติของคุณเองอ่ะเป็นสิ่งสำคัญหรือว่าเป็นทัศนคติที่คนอื่นมองคนคนนี้ก็แล้วแต่แล้วตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนกับถูกติฉินถูกนินทาถูกว่ากล่าวอะไรแบบนี้ แต่ว่าคนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะมีความ มี passion มีความรู้สึกที่ใฝ่ฝันหรือปรารถนาหรือเขารู้สิ่งที่คุณต้องการน่ะ แล้วเขาพยายามจะช่วยเหลือคุณนะฮะ คราวนี้พลังงานในอนาคตเป็นยังไงสำหรับเดือนมกราชาวราศีมังกรนะฮะอันที่1เตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เด็ดขาดเฉียบคมนะฮะเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวคุณเองปรารถนาหรือใฝ่ฝันนะฮะอันที่2เตรียมตัวที่จะเดินทางไกลนะฮะ ต้องเดินทางไกลแน่ๆมีเรื่องของการเดินทางไกลมีเรื่องของการไปติดต่อ เดินทางไกลยิ่งเฉพาะเรื่องของการเดินทางไกลโดยเรื่องของการงานเนี่ยจะยิ่งดีนะฮะและ โอเค แล้วผมรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ชาวราศีมังกรเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เจอสิ่งที่คุณเองชอบมากๆจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเองปรารถนาในเดือนมกราคมนะฮะ ว้าวเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีอย่าลืมนะฮะ คนที่จะเป็นจุดสำคัญหรือเป็นคีย์แมนของเดือนมกรานี้ก็คือคนที่เป็น อายุน้อยกว่าคุณหรืออาวุโสน้อยกว่าคุณแล้วเขาแนะนำบางอย่างให้คุณผมบอกแล้วนะคุณเองจะต้องไปค้นหา คุณเองต้องไปค้นหาคนคนนี้ให้ได้นะครับผม อ่ะและนั่นคือพลังงานที่ผมว่าฝากชาวราศีมังกรนะครับในเดือน มกราคมนี้นะฮะ ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวก็สแกน QR Code นะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์
Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright, so nice. I know you wanna do more, say less. You can stay the night.